มันอันตรายมาก ข้าเกือบตายข้างใน เทพปีศาจไม่ง่ายที่จะตอแยด้วยจริงๆ ต่อให้มันเป็นร่างโคลนที่บาดเจ็บ มันก็ไม่ใช่อะไรที่ข้าสามารถตอแยได้ ดูเหมือนเทพปีศาจจิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์ยังสู้อยู่ตรงนั้น
ไอ้หนู กล้าดียังไงมาทำลายรังของข้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าต้องตาย
เย่หมิง รีบไปจากที่นี่ เทพปีศาจหมีบินบาดเจ็บเพราะข้า แต่เขาใช้วิชาลับ และพลังของเขาเหนือกว่าข้าในช่วงเวลาสั้นๆ ข้าไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าต่อไป ข้าสามารถสังหารเทพปีศาจหมีบินได้ในตอนที่วิชาลับหมดฤทธิ์
ได้เลย เจตจำนงแห่งสวรรค์ ส่งข้าไปที่แดนเสมือนจริง ที่ราบผู้เยี่ยมยุทธขุนนาง
เวรเอ้ย ไอ้ลูกหมา
ช่างเป็นเด็กที่ฉลาด เขาเลือกไปยังแดนสวรรค์เสมือนจริง เจ้าหมีบิน เจ้ากล้าไปที่ที่ราบผู้เยี่ยมยุทธขุนนางไหม การบ่มเพาะของเจ้าจะถูกกดไปสู่ขอบเขตผู้เยี่ยมยุทธขุนนาง ข้าเกรงว่าเจ้าจะตายในไม่ช้า
เวรเอ้ย ไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะฆ่าเจ้า
อย่าคิดหนีนะ
แดนเสมือนจริง ที่ราบผู้เยี่ยมยุทธขุนนาง ในที่สุดข้าก็ปลอดภัย ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาขายสมบัติ หวังว่ามันสามารถชดใช้หนี้ของข้าได้
นายท่าน แก้วผลึกลับมีค่ามาก เก็บพวกมันไว้ดีกว่า
ข้าจะเก็บมันไว้เพื่ออะไร มันไม่มีประโยชน์
ตอนนี้นายท่านอยู่ในขอบเขตผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ ท่านสามารถดึงความสามารถของสมบัติอาภรณ์เทพเจ้าออกมา ฝังแก้วผลึกลับไว้กับอาภรณ์ มันจะยกระดับอาภรณ์อย่างมาก
แก้วผลึกลับมากมาย ข้าควรเลือกอันไหน
เป่ยหมิงแนะนำให้เลือกแก้วผลึกแห่งความรุนแรง แก้วผลึกแห่งสติปัญญา และแก้วผลึกเสมือน แก้วผลึกแห่งความรุนแรงสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของนายท่านได้ถึง 2-3 เท่า แก้วผลึกแห่งสติปัญญา สามารถยกระดับสติปัญญาของนายท่าน มันจะช่วยให้นายท่านบรรลุระดับค่ายกลที่สูงขึ้น และแก้วผลึกเสมือน สามารถทำให้นายท่านล่องหน มันเหมาะสำหรับการซ่อนและซุ่มโจมตี
เยี่ยมเลย สามารถใส่เข้าไปได้อีกไหม ข้ายังมีอีกเยอะ
สมบัติอาภรณ์เทพสามารถใส่แก้วผลึกลับได้3อัน และแก้วผลึกอาคม1อันเท่านั้น
เอาล่ะ ข้าจะฟังสิ่งที่เจ้าพูด
มาเริ่มกันเถอะ
มีพลังลึกลับไหลเข้ามาในร่างกายและวิญญาณของข้า สมแล้วที่เป็นสมบัติอาภรณ์เทพเจ้า นี่มันสุดยอดเลย ขายที่เหลือ และชดใช้หนี้อนุสาวรีย์คุณความดีโดยตรง
นายท่านใช้หนี้หมดแล้วเหรอ
ยังขาดอีก2 ล้านล้านเหรียญเทพเจ้า ลูกแก้วเทียนหยานแพงมาก ด้วยแก้วผลึกลับมากมาย มันยังไม่พอ
แค่ขายไข่อีกาทองคำให้อนุสาวรีย์คุณความดี
นายท่าน มันน่าเสียดายที่จะขายไข่อีกาทองคำนี่ ทำไมไม่เก็บมันไว้ล่ะ บางทีมันจะมีประโยชน์ในภายหลัง ใช่แล้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้นิกายห้าวเทียนกำลังทำเงินให้ข้า มันคงไม่ยากนักที่จะใช้หนี้ที่เหลือ
เย่หมิง จะต้องเข้ารับบททดสอบ
เศษเสี้ยวของเจ็ดจำนงแห่งสวรรค์งั้นเหรอ ข้ายังมีบางอย่างต้องทำ ดังนั้นข้าจะยังไม่รับการทดสอบตอนนี้
เย่หมิง การทดสอบแบ่งออกเป็น5ระดับ ผู้เยี่ยมยุทธขุนนาง ผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ ผู้เยี่ยมยุทธสูงสุด ผู้เยี่ยมยุทธนักบุญ และผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้า เจ้าบรรลุขอบเขตผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิแล้ว และเจ้าพลาดไปหนึ่งระดับ ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจบังคับเพื่อส่งเจ้าไปที่บททดสอบของผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ
อะไรนะ ส่งข้าไปโดยการบังคับ ข้าค่อยทดสอบตอนที่เป็นผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าไม่ได้หรอ
ทั้ง5ระดับแยกออกจากกัน หลังจากที่เจ้าเสร็จสิ้นระดับผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ เจ้าสามารถดำเนินต่อไประดับที่3เมื่อเจ้าบรรลุขอบเขตผู้เยี่ยมยุทธสูงสุด ที่สถานที่ทดสอบ เจ้าจะได้พบอัจฉริยะจากทุกอารยธรรมของมนุษย์ มาจากอารยธรรมที่สูงกว่าหรือแม้แต่ต่ำกว่า โดยไม่มีข้อยกเว้น พวกเขาทุกคนเป็นอัจฉริยะในอารยธรรมของตนเอง เหมือนกับเจ้า ชิงชัยกับพวกเขา ถ้าเจ้าชนะ เจ้าจะมีโอกาสที่ไม่มีใครเทียบได้
ท่านบอกว่านี่คือการทดสอบของผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ พวกเขาก็มีการบ่มเพาะระดับเดียวกันหรอ
แม้ว่าผู้คนจากต่างอารยธรรมบ่มเพาะในวิถีที่ต่างกัน พวกเขาล้วนมีขั้นตอนในการพัฒนาจิตวิญญาณของตน ที่เวทีนี้ อารยธรรมศิลปะการต่อสู้ คือผู้เยี่ยมยุทธที่ควบแน่นวิญญาณยุทธ อารยธรรมพระโพธิสัตว์และนักพรตเต๋า คือผู้เยี่ยมยุทธที่ควบแน่นวิญญาณของพระโพธิสัตว์ และอารยธรรมอมตะ คือผู้เยี่ยมยุทธที่ควบแน่นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ